รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน รายการพอดแคสต์ในสไตล์เรื่องเล่าวิทยุกระจายเสียงครับ วันนี้ขอเสนอเรื่อง อาถรรพ์โรงเรียนร้างอ่างทอง เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็เป็นที่กล่าวขวัญอย่างมากในแวดวงโซเชียลนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงกลางปี 2565 มีเพจหนึ่งใน Facebook ชื่อว่า ล่าผีเฮี้ยน เป็นกลุ่มคนที่มีความสนใจเรื่องลี้ลับ ผี วิญญาณ และมักจะออกสำรวจสถานที่ร้าง เพื่อพิสูจน์เสียงปริศนา กล้องจับภาพ หรือพลังงานลึกลับ หนึ่งในแกนนำทีมนี้ชื่อ นายจิรศักดิ์ หรือที่เพื่อนในวงการเรียกกันว่า เอ๋ซ่า ปลาทอง ชายวัยกลางคนใจกล้า สุภาพ มีลูกและภรรยา บ้านอยู่ที่ปทุมธานี วันนั้นเอซ่าและทีมงานอีก 3-4 คน ตัดสินใจจะไปล่าผีกันที่โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง โรงเรียนนี้เคยเปิดสอนจริงในอดีต แต่ภายหลังยุบไปเพราะไม่มีเด็กเรียน ผู้บริหารลาออก ตัวอาคารทรุดโทรมจนไม่ปลอดภัย จนโรงเรียนก็กลายเป็นที่รกร้าง ไม่มีคนดูแล ปล่อยให้ป่ารกครึ้มกินเข้าไปถึงในห้องเรียน เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ทีมงานตั้งกล้อง เริ่มไลฟ์สดผ่าน Facebook ใครที่ได้ดูตอนนั้นจะรู้ว่าบรรยากาศมันเงียบกริบ ขนลุกตั้งแต่ภาพแรก มีแสงไฟฉายจากมือถือหนึ่งดวง ส่องไปข้างหน้า เผยให้เห็นอาคารไม้หลังเก่าที่มีแต่คราบดำ เชือกขาด โต๊ะเรียนเก่าๆ กองพังอยู่เต็มห้อง ทีมงานเดินเข้าไป พูดคุยกันเบาๆ พร้อมกับสวดมนต์นำทาง ทันใดนั้นเอง มีเสียงครืด เหมือนมีใครลากเก้าอี้ แต่ทั้งกล้องและเสียงจากทีมงานบอกตรงกันว่า ไม่มีใครขยับเก้าอี้เลย เสียงก๊อกน้ำหยด ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีห้องน้ำ แล้วจู่ๆก็มีเสียงลมพัดแรง ปิดประตูดังปัง ตามมาด้วยเสียงน่าขนลุกที่สุดในไลฟ์ เป็นเสียงพูดเบาๆจากมุมมืด เสียงทุ้มแผ่ว ฟังได้ยินชัดเจนว่า มึงมาทำไม ตอนนั้นใครดูไลฟ์ต่างก็ส่งคอมเมนต์กันระงม มีบางคนได้ยินว่าเสียงนั้นเป็นเสียงเด็ก บางคนบอกว่าเสียงเหมือนคนแก่ แต่ที่แน่ๆไม่มีใครในทีมงานพูดประโยคนั้นออกมา และหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องขึ้น เสาไม้ในตัวอาคารร้างขนาดเท่าท่อนแขน ล้มลงมาเสียงดังโครม พาดขวางตรงทางเดินออกพอดี ทีมงานตกใจ สวดมนต์เสียงดังและรีบถอยออกจากโรงเรียนทันที เอ๋ซ่าเป็นคนสุดท้ายที่เดินออกจากห้องเรียน เขาบอกกับกล้องว่า ไม่เป็นไร ผมไม่กลัว พรุ่งนี้ผมจะมาต่ออีกครั้งครับ ไลฟ์จบลงประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆ จากนั้น เอ๋ซ่าขับรถเก๋งพาภรรยาและลูกเล็กกลับบ้านที่ปทุมธานี ระหว่างทางบนถนนเส้นอ่างทองอยุธยา รถของเขาพุ่งชนท้ายรถ10 ล้ออย่างแรง เสียงดังสนั่นกลางคืน ภรรยาและลูกบาดเจ็บเล็กน้อย แต่เอ๋ซ่าปลาทองผู้ที่อยู่หลังพวงมาลัยเสียชีวิตทันที ข่าวนี้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลในคืนนั้น หลายเพจล่าผีออกมาเตือนไม่ให้ใครไปถ่ายทำในสถานที่อาถรรพ์โดยไม่มีความพร้อม บางคนบอกว่าเอ๋ซ่าโดนตามมาจากโรงเรียนร้าง บางคนว่าเสียงมึงมาทำไมคงไม่ใช่แค่เสียง แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้สะเทือนขวัญมากขึ้นก็คือ แม่ของเอ๋ซ่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า ลูกเคยฝันว่ามีใครเดินตาม เขาไม่ชอบเรื่องผีเลย กลัวด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปทำเรื่องแบบนี้ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย เจ้าอาวาสวัดกลางในจังหวัดอ่างทองก็ออกมาพูดว่า โรงเรียนร้างนั้นอยู่ใกล้กับวัด ไม่มีผีไม่มีเปรตอย่างที่ใครลือ เสียงที่ได้ยินอาจจะเป็นนกแสกหรือเสียงไม้ผุ ส่วนเสาไม้ที่ล้มก็คงเพราะฝนตกหนัก แต่เมื่อพูดถึงคำว่า มึงมาทำไม ท่านก็ได้แค่ยิ้มและพูดเพียงสั้นๆว่า บางเรื่องไม่ต้องมีคำอธิบายก็ได้ เพราะถ้าจะเชื่อก็ไม่ต้องอธิบาย คลิปไลฟ์สดนั้นตอนนี้ยังมีอยู่ในเพจหลายแห่ง แม้ถูกลบต้นฉบับไปแล้ว แต่ก็มีคนบันทึกไว้ และถึงวันนี้ยังมีคนย้อนกลับไปดู ยังมีคนกลับไปฟังเสียงนั้นซ้ำๆ เสียงที่ว่า มึงมาทำไม คุณผู้ฟังครับ บางครั้งความตายอาจมาด้วยความเร็ว ความบังเอิญ หรืออุบัติเหตุ แต่บางครั้งก็อาจตามมาหลังจากเราท้าทายในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ สำหรับผม ผมไม่กล้าฟันธงว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอาถรรพ์หรือไม่ครับ แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่ๆก็คือ เรื่องนี้มีคนเสียชีวิตจริง มีโรงเรียนร้างอยู่จริง และมีคนได้ยินเสียงนั้นจริงๆครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นเดือนกรกฎาคม 2565 ที่จังหวัดอ่างทอง เรื่องของเอซ่า ปลาทอง ชายผู้กล้าท้าทายสิ่งลี้ลับ แต่กลับไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ถ้าเป็นคุณ คุณจะยังกล้าไลฟ์ล่าผีอยู่ไหมครับ ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก TNA ช่อง 9 MCOT เรื่องล่าท้าผีโรงเรียนร้างก่อนตายคารถ มติชนออนไลน์ เจ้าวาดยันไม่มีผีมีแต่นกแสก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องเล่าฟังเพลินวันนี้ สวัสดีครับ